ตอนนี้พื้นที่เมืองสุโขทัยนับว่าเป็นจุดเปราะบางค่ะมันเป็นผลสืบเนื่องจากด่านแรกประการแรกในการรับน้ำที่จังหวัดสุโขทัยก็คือในพื้นที่อำเภอสวรรคโลกค่ะคันดินรับน้ำแตกเอาไม่อยู่แล้วนะคะซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเนื่องตามๆมาจนถึงในพื้นที่เขตเมืองค่ะดังนั้นจุดที่อันตรายแล้วก็จะเป็นตัวชี้วัดสำคัญว่าเมืองสุโขทัยจะอ่วมหรือไม่ก็คือตัวพนังกั้นน้ำนั่นเองค่ะ ถ้าไปดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณเวลานี้ค่ะปริมาณน้ำในแม่น้ำยมที่เพิ่มระดับน้ำสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะส่งผลทำให้แนวทำนบกันน้ำท่วมในพื้นที่ไข่แดงเขตเทศบาลเมืองสุโขทัยบางจุดน้ำปริ่มๆขึ้นมาเกือบเสมอขอบพนังแล้ว และถ้าสถานการณ์ไปจนถึงจุดวิกฤตก็คือพนังกั้นน้ำแตกค่ะเรื่องนี้นักวิชาการด้านน้ำประเมินว่าแนวทำนบอื่นๆก็อาจจะปริร้าวโดยเฉพาะบริเวณคันดินทำให้เกิดน้ำท่วมในลักษณะที่แผ่ตามพื้นที่ตามแนวพนังกั้นน้ำเท่านั้น ถามว่าแล้วมีโอกาสไหมที่มวลน้ำมหาศาลเหล่านี้จะส่งผลกระทบชิ่งต่อๆมาโดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางจะเป็นการท่วมแบบฉับพลันทันทีหรือไม่เรื่องนี้นักวิชาการด้านน้ำประเมินแล้วก็ยืนยันนะคะว่าพื้นที่ภาคกลางอาจจะยังไม่ได้รับผลกระทบหนักหรือว่าต่อเนื่องทันทีค่ะหรือว่าถ้าน้ำจะท่วมหนักจริงๆก็จะท่วมเฉพาะพื้นที่ทางตอนบนเหมือนกับตอนต้นนะคะเนื่องจากการบริหารจัดการน้ำณตอนนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับมือได้ค่ะเพราะถ้าไปดูเส้นทางน้ำที่จะรับน้ำต่อจากอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยก่อนที่จะมายังพื้นที่ภาคกลางค่ะทางหนึ่งก็คือน้ำที่ผ่านมาจากทางแม่น้ำยมตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมจะมีการหน่วงน้ำเข้าพื้นที่ทุ่งรับน้ำก็คือที่ทุ่งบางระกำจังหวัดพิษณุโลก ส่วนน้ำอีกทางหนึ่งก็จะผ่านลงแม่น้ำน่านค่ะซึ่งก็ยังมีพื้นที่หน่วงน้ำอยู่ก็คือที่บึงบรเพชรคอยรองรับอยู่ นี่แหละค่ะก็จะทำให้ปริมาณน้ำที่จะไหลลงมายังสถานีวัดน้ำ C2 ที่จังหวัดนครสวรรค์ซึ่งจะส่งน้ำต่อเนื่องมายังท้ายเขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาทยังอยู่ในเกณฑ์ที่เอาอยู่ไม่เกินอัตราการระบายน้ำที่แตะหลักพันลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งถ้าเทียบกับปี 54 ตอนนั้น 4,000 กว่าๆนะคะตอนนี้ไม่ถึงพันค่ะอย่างล่าสุดค่ะวันนี้สำนักงานชลประทานที่ 12 ปรับแผนการระบายน้ำวันนี้เป็น 700 ถึง 900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่งผลให้ระดับน้ำในท้ายเขื่อนเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 40-80 เซนติเมตร พื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาภาคกลางก็เลยยังไม่ได้รับผลกระทบหนักค่ะแต่ที่ต้องเฝ้าระวังจริงๆก็คือฝนที่จะตกลงมาเพิ่มในช่วงเดือนกันยายนซึ่งทำให้พื้นที่ภาคกลางตอนนี้สิ่งสำคัญจำเป็นก็คือต้องเร่งพร่องน้ำออกให้พร้อมกับรับมือกับฝนค่ะ
แต่ณวันที่ มันมาแล้วแล้วข้างล่างจะต้องระบายเพิ่มเกิน 1,000 แล้วถ้าหากว่าเป็นประจวบเหมาะกับช่วงเดือนกันยาที่ฝนข้างล่างตกพอดี อันนี้คือจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าห่วงขึ้นมานิดนึงคือตอนนี้เรายังมีเวลาที่ ค่อยๆระบายปลายสิงหาประมาณช่วงสัปดาห์สุดท้ายของสิงหาไปจนถึงต้นกันยาเนี่ยข้างล่างก็ต้องเฝ้าระวังคือพยายามพร่องน้ำออกจัดการน้ำเจ้าพระยาเองให้มันพร้อมสำหรับที่จะรับฝนซึ่งของเจ้าพระยาเองเนี่ยฝนน่าจะมาประมาณสักกันยานะคะประมาณกันยาแล้วก็เราต้องดูไปถึงต้นตุลา
แม้ว่านักวิชาการบอกว่าตอนนี้ภาคกลางยังไม่น่ากังวลค่ะแต่คุณอนุชาคุณผู้ชมคะเราประมาทไม่ได้นะคะเพราะว่าแนวฝนตอนบนเนี่ยยังมากอยู่รวมถึงร่องฝนที่จะขยับมาพื้นที่ภาคกลางในช่วงเดือนกันยายนค่ะตอนนี้ทำให้สำนักงานชลประทานที่ 12 ขอให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำฟังดีๆนะคะโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดอ่างทองพระนครศรีอยุธยาอุทัยธานีสิงห์บุรีสุพรรณบุรีและลพบุรีเตรียมยกของขึ้นที่สูงรวมทั้งติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องค่ะ ตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ก็คือพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาบริเวณวัดชัยวัฒนารามในเขตอำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งเพียงแค่3 เมตรเท่านั้นกรมศิลปากรได้นำแผงกั้นน้ำมาติดตั้งตลอดแนวแม่น้ำเจ้าพระยาเตรียมรับมือและป้องกันน้ำหลากเข้าท่วมโบราณสถานพร้อมกับนำกระสอบทรายมาเตรียมป้องกันถ้าระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแม้ว่าตอนนี้ยังอยู่ห่างจากขอบ3 เมตรด้วยกันค่ะ